ท่านนักศึกษา พัฒนาบริหารศาสตร์ และท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรม ทั้งหลาย อาตมาขอแสดงความยินดี ในการมาของท่านทั้งหลาย สู่สถานที่นี้ ในลักษณะอย่างนี้ คือแสวงหาความรู้ ธรรมะ ไปประกอบการศึกษา หน้าที่การงาน ซึ่ง มีเหตุผล ที่จะต้องทำเช่นนั้น เพราะว่าการศึกษาแต่ละแขนง มักจะ ไม่ค่อยมีหรือไม่มี เรื่องของธรรมะ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นเท่าไร ท่านทั้งหลายจะทราบได้เอง อีกประการหนึ่ง ในการที่เรามา พูดจากันในเวลา หัวรุ่งอย่างนี้ มีความหมายหรือมีเหตุผลด้วยเหมือนกัน มันเป็นเวลาที่ มีพลังขอใช้คำอย่างนี้ก็แล้วกัน พระพุทธเจ้า ตรัสรู้เวลาหัวรุ่ง ซึ่งเป็นเวลาที่มีพลังสูงสุด และสำหรับอาตมานี่ก็เป็นพิเศษคือว่าไม่ค่อยจะมีแรง สบายดีแต่ว่าไม่มีแรง เวลาจะมีแรงบ้างก็หัวรุ่งเหมือนกัน มันเป็นโลกอีกโลกหนึ่ง ซึ่งไม่เป็นที่รู้จัก ของคนนอนสาย จนตลอดชีวิต คนที่ยังนอนคลุมโปงอยู่เวลานี้ไม่มีโอกาสที่จะรู้จัก โลกอีกโลกหนึ่ง ซึ่งเป็นโลกที่ สงบเย็นหรือว่า มีพลัง สัตว์ทั้งหลายก็ร่าเริง เวลาหัวรุ่ง เนี่ยขอให้ สนใจหรือทราบไว้ แล้วเราก็มานั่งพูด กัน ในลักษณะเหมือนกับว่านั่งกลางดิน นี่ก็ยังยังก็ยังชั่วก็ ที่ว่ามีมานั่ง ธรรมดาเราก็นั่งพูดกันกลางดินเลยที่หินโค้ง โดยถือว่ามันมีความหมายหรือมันมีอิทธิพลบางอย่างซึ่งซ่อนเร้นอยู่ โดยว่าพระพุทธเจ้าประสูติก็กลางดินตรัสรู้ก็กลางดิน สอนก็กลางดินอยู่ อยู่อาศัยก็กลางดิน นิพพาน คือตายก็กลางดินมันเป็นกลางดินไปหมดสำหรับพระพุทธเจ้า ความหมายมันก็คืออยู่ใกล้ชิดธรรมชาตินั่นเอง อยู่ใกล้ชิดธรรมชาตินั่นน่ะมันเป็นเหตุให้ รู้จักธรรมชาติคำว่าธรรมชาติคำนี้ มีความหมายสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นต้นตอ ของสิ่งที่เรียกว่า ธรรม หรือธรรมะ ในภาษาบาลีเป็นคำเดียวกันคำว่าธรรมะเนี่ยทมมเนี่ย แปลว่าธรรมชาติก็ได้ สิ่งที่เป็นเอง ทรงตัวอยู่ในตัวมันเอง อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติเท่าไรก็มีส่วนที่จะรู้จัก ธรรมชาติ มากเท่านั้น แล้วธรรมะ ธรรมะคำนี้มันมีความหมาย มากกว่าที่ครูเขาสอนลูกเด็กๆในโรงเรียน ครูสอนเด็กๆในโรงเรียนว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นี่มันถูกขี้เล็บก็ไม่จำไม่ได้ ธรรมะมันมากกว่านั้น เป็นคำที่เขาพูดกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิด ก่อนมีพระพุทธเจ้า ก่อนมีคำคำนี้มนุษย์ก็ไม่มีคำคำนี้ใช้แต่เมื่อมนุษย์คนหนึ่งได้สังเกตเห็น สิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่ง แล้วก็ออกปากเรียกชื่อมันว่าธรรมะ สิ่งนั้นคือหน้าที่ สิ่งมีชีวิตมันมีหน้าที่ไม่มีไม่ไม่มีหน้าที่มันก็คือตาย สังเกตเห็นในธรรมะคือเห็นเห็นสิ่งที่ เป็นหน้าที่ก็เลยเรียกว่าธรรมะ โดยภาษาอินเดียโบราณ และภาษาไทยเราก็ว่าหน้าที่ นั่นธรรมะมันคือหน้าที่หรือสิ่งที่จำเป็น แก่สิ่งที่มีชีวิต